ครับผมก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ก็มีรถกระบะพร้อมใช้งานมานำเสนอหนึ่งคันนะครับ Isuzu d-max นะครับ ปี ศูนย์เจ็ด นะครับ ข้าวหลามตัด ชมรอบคันนะครับ เครื่อง สองจุดห้า SLX นะครับ พาชมรอบคันนะครับ ล้อแม็ก All New นะครับ ขอบ สิบหก ยางปี ยี่สิบ รถหน้าตาเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ สีสันมีริ้วรอยบ้างนะครับ ตาม อายุงานนะครับ โดยรวมก็ยัง โอเคอยู่ครับ หน้าตาเดิมนะครับ น็อตฝากระโปรงน็อตแก้มไม่ขยับนะครับ ภาษี หกแปด ภาษีไม่ขาดนะครับ พฤษภาหกแปด เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ รับประกันการโอน แอร์เย็นช่วงล่างดี แชสซีสวยไม่ผุไม่ดามนะครับ ภายในก็สวยสะอาด ประมาณนี้นะครับ รถอยู่อำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ก็ท่านใดไม่สะดวกมาดูก็ วิดีโอคอลมาดูรถได้นะครับ กระจกไฟฟ้าซ้ายขวาขึ้นลงครบนะครับ วงกบเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ พาช่างมาดูได้ครับ ยินดีครับ วงกบเดิมนะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับแอร์เย็นทางไกลสบายน้ำไม่ดันควันไม่ไหล เครื่องดังนิ่มดังเพราะนะครับ คันหน้าเดิม แก้มซ้ายขวาเดิมฝากระโปรงเดิมนะครับไม่เคยแกะ เม็ดเอ่อเพจเดิมนะครับบุตรสั้น ไม่พ่นไม่ไอนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับอันนี้ว่าน้ำร้อนอยู่นะครับขออนุญาตไม่เปิดนะครับ ท่านใดไม่สะดวกมารับมีบริการส่งนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เจ็ด สี่ เก้า สี่ เจ็ด แปด เครื่องเกียร์ฟองท้ายจบๆครับ รถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็ขออนุญาตจบรีวิวเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ